นี่เดี๋ยวผมจะพาไป ผมจะพาไปจับบ่อน ไปบ่ หน้าที่โดยตรงหมู่เจ้า เนี่ยอยู่ใกล้ๆ นี่ บ่อน ไอ้บ่อน โต๊ะบ่อน โต๊ะหวยน่ะ ฮะ อิหยังก่อ มีแหม ใกล้ๆ นี่แหม ไปบ่ถึง 500 เมตรนี่แหม มา อย่าฟ้าวไป ผมจะพาไปจับบ่อนนี่นะ สิ่งที่มันผิดกฎหมาย ส่งความผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองนี่แหม ผมชี้เบาะแสเลยนี่ แล้วผมก็สิพาไปพร้อม คันหมู่เจ้าบ่ฮู้จักนะ ไปจ้อยนะครับ บ่สนใจในคำร้องทุกข์ของผมเลย อันนี้ผมร้องทุกข์นะนี่ ผมร้องทุกข์ในฐานะปวงชนชาวไทย ผมเห็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ตำรวจบ่สนใจเลยนะครับ ขึ้นรถผู้ละคันไปเลย เห็นบ่ล่ะ บัดนั้นคือว่าตำรวจมีหน้าที่จับสิ่งผิดกฎหมายทุกอย่างซั่น โอ้ย คือเฮ็ดจังซี่ปะ แจ้งตำรวจเลย ตำรวจย่างหนีใส่ข่อยแจ้งไป ไปแจ้งพระอยู่วัดติ <laughs> โอ้ย ตาย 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 ไปอาลาดวะ เอา คือเป็นจังซั่น นี่แหม โต๊ะบ่อนแหม อยู่ใกล้ๆ นี่แหม เออ บ่สนใจเลย